ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวิมานดินการเด่นครับคนรักสวนรักธรรมชาตินะครับเด้อครับวันนี้ครับบ่าวนางก็น้องเปิ่นนะครับเด้อจะพามาเบิ่งวิธีการปลูกยางนาครับ ยางนาปลูกจากการเพาะเมล็ดนะครับเด้ออยู่ในสอบนี่ครับจะเป็นยางนานะครับเด้อนี่ครับ หลังจากเราเพาะไว้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อ ครับเราก็จะเอาลงดินครับผมเดี๋ยววิธีการลงดินต่างๆเดี๋ยว ให้น้องเปิ่นเป็นวิธีเป็นคนพาปลูกนะครับเด้อเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับ
อันนี้จะปลูกคู่นะคะ ปลูกคู่นี่บ่แม่นเพราะหยังนะคะ กันเพื่อว่ามันตาย ย้านมันตายนะคะ
เวลาปลูกกะปลูกแนวขนานกับถนนนะครับเด้อนี่ครับจะเป็นเส้นถนนครับนี่ เป็นเส้นถนนครับเราก็ปลูกขนานให้มันเป็นแนวขนานกับถนนนะครับเด้อ อย่าไปปลูก แนว กันชนกับถนนนะครับเด้อนี่ครับ ปลูกคู่ครับผม
ปลูกคู่ยาวๆไปในสีกับถนนนะคะ
ครับผม
แต่
หลังจากเราปลูกแล้วเราก็เอาหญ้าเอาหยังมาคลุมนะครับเด้อ
ถ้าเราปลูก
นี่ครับผม
เอาแกบดำใส่ก่อน
เพื่อว่า เอาหญ้าเอาวัชพืชนี่ครับพวกข้างๆที่เราตัดหญ้าครับเนี่ยเอามาคลุมบ่ให้มันเกิดความร้อนนะครับเนาะน้ำเราก็จะบ่ระเหย นี่ครับ
โอเค ประมาณ
นี่ครับหลุมแรกแล้วแล้วครับผม ก็เอาเฟืองเอาหญ้านะครับที่เราตัดนี่ครับเอามาคลุม นี่ครับ หญ้าเราตัดมันมีประโยชน์นะครับเด้อนี่ครับเอามาคอยเอามาคลุมเอามาหยังมันครับ เราก็ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งหญ้าแล้วก็ คุ้มประโยชน์หลากหลายครับผมหลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับเด้อ การเพาะจากเมล็ดหน่อยๆแนวนี่ครับข้อดีครับ มันเป็นการที่ว่ารากมันบ่ทันได้ขยายลงดินลึกนะครับเด้อเขาก็จะบ่กระทบกับรากเขาครับเขาก็จะย่างลงดินเลยนะครับเด้อนี่ครับ ข้อดีของการปลูกจากการเพาะเมล็ดครับผม เขาก็จะโตลงรากลงดินเร็วเลยนะครับเด้อนะครับหลังจากนั้นเราก็จะพาปลูกหลุมต่อไปครับ นี่ครับ เป็นการปลูกซ่อมนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้อายุปีหนึ่งครับผม บ่ได้หนาบ่ได้หยังมันก็เลยโตช้าน้อยหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นการปลูกซ่อม
ความห่าง2 เมตรก็พอ
ตรงนี้
ประมาณนี้
ระยะห่างจาก ต้นกับ2 คูณ 2นะครับเด้อนี่ครับ เหมือนเดิมครับการปลูกขุดหลุม ให้ขนาดพอประมาณครับแล้วก็ผสมแกลบดำครับผม นะครับ หลังจากเราปลูกแล้วครับเราก็เอาแกลบดำผสมลงไปครับ แกลบดำไปช่วยในเรื่องของการเร่งรากเร่งโตนะครับเด้อ เฮ็ดให้พืชปลูกใหม่ๆครับ
นะคะ
งามเร็วนะครับเด้อแล้วก็ใหญ่เร็วครับผมมันเป็น มีโพแทสเซียมสูงครับช่วยในเรื่องของการเร่งรากเร่ง
ถ้าผู้ใดมีก็
โตนะครับเด้อ
แนะนำเอาใส่เนาะ แต่ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะคะไม้ป่า นี่ค่ะ นี่ค่ะขนาดต้นพันธุ์นะคะ ยาวประมาณคืบหนึ่งละค่ะ ความยาวความสูงของเขาอยู่ประมาณราวๆเดือนละค่ะ แต่ว่าวิธีการเพาะเด้อค่ะ ก่อนที่เราจะเอามาเพาะก็คือจั่งเปิ้นบอกไปว่าหั้นเนาะแต่ว่าให้ตัดปีกของเขาออกก่อนนะคะตัดปีกแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราจะเอาไปลงหลุมแบบนี้หรือว่าไผจะเพาะขายไผจะเพาะไว้ก่อนน่ะ เราเอาไปใส่ถุงน่ะมันสิ ปีกมันจะขวางนะคะต้องตัดปีกออกก่อน นี่ ตัดปีกออกนะคะ อันนี้บ่าวน้ำเพิ่นฟ้าวหลาย เพิ่นเอาเพาะเลยเนาะ พอเราตัดปีกออกแล้วเนาะเราก็เอาไปแช่น้ำคืนนึงนะคะเอาไปแช่น้ำคืนนึงแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอาใส่กระสอบแบบนี้ค่ะ ใส่กระสอบแบบนี้ ไว้แล้วก็ ถ้ามีแกบดำนะคะก็เอาแกบดำนะคะใส่ผสมอยู่นำกันนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่มนะคะ บัดนี้ก็ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า 3-4 มื้อรากของเขาก็จะเริ่มออกมานะคะ แต่นี้เราเก็บมาเพื่อ เพาะไว้ซ่อมต้นที่มันตายเด้อค่ะ ยางนานี่บ่แม่นไม้เนื้อแข็งนะคะเป็นไม้เนื้ออ่อนธรรมดา ประเภทตระกูลยางจะมีพวก ยางข่วงยางอันนี้หรือว่าต้นกุงนะคะพวกนั้นเขาเอิ้นตระกูลยางเนาะ อันนี้เห็ดละโงกจะมักออกนะคะเห็ดละโงกและเห็ดเผาะเนาะ ก็โรยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หาหยังมาคลุมเด้อค่ะ แต่ถ้าเราจะเพาะแนวนี้เนาะ เพาะแนวนี้แล้วก็เอาเป็นเม็ดแบบนี้มาลงเลย เราก็ต้องวิธีการดูแลรักษา เราก็ต้องหา เราเอาลงหลุมแล้ว ปลูกแล้วก็ต้องเอาหยังมาคลุมแล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเราบ่ได้เอาจากอยู่ในถุงมาลง เพราะว่าถ้าเอาอยู่ในถุงมาลง มันก็ยังมีดินแล้วก็รากมันก็เดินไปแล้วนะคะ โอกาสรอดมันสิเยอะกว่า แต่ว่าตัวนี้ต้นพันธุ์มันยังอ่อนอยู่นะคะ เราก็ต้องคอยดูแลดีๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องเปิ้ลกับบ่าวน้ำนะคะก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ